สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ เช่นเคยครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ มาดูเจ้าสมอครับ ได้ท่อมาใหม่ครับ
รถดำครับ
สวัสดีครับผู้จัดการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไปไงมาชมอะไรครับวันนี้
ฮะ
ฮะ
มาชมรถหล่อครับ
นะ
ได้ข่าวว่าลั่นมากครับ
ไม่เท่าไหร่ครับเท่าเดิมๆครับคันนี้ครับเท่าเดิม
ฮะ เหรอ ดูกันหน่อยนะ
ครับนี่ ผู้จัดการมาชมถึงที่ครับ
ลงทะเบียนก็ไม่ใส่ครับนะ
ไม่ใส่ครับเดี๋ยวเขาตามเจอครับ
หม้อใหญ่ ดูครับ
17 ตันครับ
จิบจิบ
จิบจิบยางแบนเลย
เดี๋ยวรอทีมงานใช่ไหมเนี่ย ไปพร้อมกันไหม
รอ เดี๋ยวก็มามันเดี๋ยวเที่ยวหลังมันต้องพร้อมกันตอนนี้มันมาทยอยกันมา
ฮะ อันนี้จะไปก่อนเขาเหรอ
ยังรอมันก่อน
อ๋อรอก่อนใช่ไหม
รอจ่ายตังค์จ่ายอะไรก่อนวะ
ยอดครับ
ส่งได้ไหม ฮะ
ลองได้อยู่นะ
นะ อ๋อ
ต้องใส่บังฝุ่นหน้าด้วย
นั่นแหละเดี๋ยวผมรอเปลี่ยนกันชนก่อน
นะ
เปลี่ยนกันชนก่อน
โอ้ต้องเปลี่ยนกันชนอีก
ใส่เบส
ลั่นไหม
เอาลองดูอ่ะ ใช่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 
ฮะ
ลองเสียงหน่อยดิ พี่
ฮะ
ลองเสียงหน่อยดิ
เมื่อวานก็ลองแล้วเนี่ย
นี่
แล้วรถไฟ
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ
ไม่อยู่
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวลองฟังตอนรถหนัก อะไร
บางฝุ่นเขาแถมมาด้วย
โอ้สวยดีอ่ะ เกรดอะไรเนี่ย
เกรด A A บวก บวก B เท่ากับมาเป็น C
อันนี้น่าจะเป็น เกรด B ครับ
เกรด C เกรด C
เกรด C เหรอ
เกรด C แต่ถ้าอยู่กับปลาเรานะเกรดหินอยู่นั่นน่ะเกรดหิน
อ๋ออันนั้นเกรดหิน
ครับ
อ๋อนี่ FC ใครเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้ ทีมงานลบ
เบียร์เคยขึ้นไปปูนี้ไหม
เค
เขาวัดเขาคานเคยขึ้นไปไหม
ยไปเก็บเห็ดไง
โอ้
ผมเคยเก็บเห็ด ลั่นมาครับอันนี้ เพอๆนี่
เบียร์ร้านสู้คันนี้ได้เปล่า
สูบเดียวก็เสียวได้เนี่ย เอ้ย
เอาเยี่ยม เยี่ยม
เดี๋ยว <laughs> โอ้ แหมได้ใจจริงเหรอพี่ดูอ่ะ
โอ้
อายไหมล่ะ
สวยเลย
โอ้
ขายวะครับอ้วนอ่ะ ขายวะ
นู่ เฮ้ยอันนั้นรถสาวแคทหรือเปล่าวะพี่ รถสาวแคทหรือเปล่านะ ใช่ไหม โอ้ฝนตกอีกครับ FC งานงอกเลยอู้นี่ท่อไม่ดังไม่เห็นเป็นไรเลย อู้ดูอ่ะวิ่งดีจน
หินอะไรวะ
ฮะ
หินอะไรนี่
อันหินฝุ่น อู้ดูเข้าโค้งอ่ะ อู้ยับนะ ไปอย่างหงเลยอ่ะ แหม อันนี้รถยุโรปครับใช่ไหมโอ้จีนมั้อ๋อผมว่าแคนาดา
จีน
อู้ ได้อย่างงี้สักคันเนาะพี่เนาะ อู้วิ่งมาจากทางนู้น เดี๋ยวรอทีมงานมาครับก็ไปพร้อมกันนะครับ โอ้ หนักมากครับเที่ยวนี้ อู้อันตรายครับ เจอพี่ใหญ่ครับ อู้ใหญ่มากครับ อู้คันซีไหม เล็กไอบีหมดลูกเป๊ะ หลบก่อนหลบก่อน ขาแรงครับ
เอาอเมริกาวิ่งด้วยเหรอ
ไปเดี๋ยวว่าไปจ่ายตังค์ก่อนครับ เดี๋ยวจอดไว้นี่ก่อนโอ้ท่อรั่นมาก โอ้เจอรถหล่อเขาอังคารด้วยครับนี่ รถหล่อเขาอังคารครับ สุดจัดครับ นี่ เดี๋ยวดูก่อนข้างในมีเด็กไหม ได้ยินข่าวว่าคันนี้แรงครับ ข้างในไม่มีเด็กครับ นี่ อะไร คนขับติด จุดจุดจุดโอ้ คนขับอะไรนี่ โอ้ อนาจาร ได้แบกเหมือนกันครับนี่ โอ้ ขาแรงครับขาแรง ไม่ธรรมดาครับ เจ้าสมอเราเจอลุมแล้วครับหนู เจอลุมครับ เอา นี่ผู้จัดการมาฟังเสียงท่อครับวันนี้ดู พร้อมยัง ไปพร้อมแล้วก็ลุย ฝนหยุดแล้วครับ นู่ ทีมงานเรา มาแล้วครับ เหยียกเบิดพี่น้อง ดู สายลั่นครับสายลั่น แดกตัน
โอ้ยมาเลยมึง
ไปละ
ตันนะ ถ้าประมาณต้องมาดูกองหมูแล้ว
นี่จันหลังครับ โอ้ สุดจัด ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถเลย ดินด่วนอยากได้ยินเสียงครับมา จัดให้ครับคลิปนี้ ป๊าด ของพี่สวยครับคันนี้ โอ้ สวยงามมากครับ เอาไปครับ ฟังเสียงกันหน่อย โว้ว อู้ลั่นมากครับไม่กล้าแตะเลยครับ โอ้ ป๊าดเสียงไหม FC เอาโอเคเนาะ พอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวชาวบ้านด่าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปครับ ดินด่วนก็ตามหลังครับวันนี้ ดู เอา สวัสดีครับ